LEAPMOTOR คือแบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนที่ประกาศเข้ามาขายในไทยแน่นอน ด้วยศักยภาพของยอดขายในตลาดจีนที่ใช้ได้ เพราะยอดขายล่าสุดทะลุ 140,000 คันในปี 2023 และทางพระนครยนตรการก็จัดเตรียมแนะนำเข้าตลาดเมืองไทย ในฐานะ EV จีนที่มีความน่าสนใจอะไรบางอย่าง ปัจจุบัน LEAPMOTOR มีผู้ถือหุ้นโดย Stellantis กลุ่มอาณาจักรยานยนต์โลกมีถึง 20% พอมี backup เป็นบริษัทรถยนต์รายใหญ่จากฝั่งตะวันตกก็ทำให้ LEAPMOTOR ต้องตกอยู่ภายใต้กลยุทธ์ระดับโลกเหมือนกับพวกบริษัทในเครือ Stellantis นั่นเอง ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับ ตอนนี้ในความวุ่นวายของ Stellantis ยังมีให้ได้ยินอยู่บ้างก็คือ ภาพรวมในการดำเนินธุรกิจขาดความคล่องตัวอย่างแรง จนมีข่าวหลายครั้งว่าอาจจะตัดแบรนด์ที่ขาดศักยภาพหรือว่าไม่ทำเงินออกไปในระยะสั้นด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนี้หวยเด่นออกไปที่แบรนด์ Lancia ที่เพิ่งเปิดตัว Ypsilon โฉมใหม่ และแบรนด์ Chrysler ซึ่ง 2 แบรนด์นี้อาจมีสิทธิ์โดนยุบได้ โดยส่วนตัวมองว่าถ้ายุบแบรนด์ Chrysler เรื่องใหญ่มากแน่นอนครับ ส่วนความคิดเห็นจากฝั่งตะวันตก ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นทั่วไป ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ให้การยอมรับ LEAPMOTOR เท่าไหร่นัก ส่วนหนึ่งมันคือแบรนด์จีน แต่ได้อภิสิทธิ์อะไรบางอย่าง เหนือกว่าแบรนด์เก่าแก่ที่อยู่ภายใต้เครือ Stellantis ด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับพืชหรือสัตว์ ก็เปรียบเสมือน LEAPMOTOR เป็นเอเลี่ยนแห่ง Stellantis เลยก็ว่าได้ แรงไหมเลยครับ และยิ่ง LEAPMOTOR เปิดตัว B10 SUV ใหม่ที่ Paris Motor Show 2024 บอกเลยว่าคนก็คงคาดหวังกับรถแบรนด์จีนอย่างมากในยุโรปครับ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่า Stellantis อยากจะพึ่งพาแบรนด์รถจีนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าในเครือ ให้มีวิวัฒนาการก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น แต่ทว่า Stellantis เองดันเน้นทำตลาดยุโรปและอเมริกา ซึ่งยังเป็นตลาดที่รถ EV ค่อยๆ กระดึบไป ต้องจับตาดูว่าพวกเขาทำอย่างไร เพราะได้ยินข่าวมาว่า Fiat 500 EV หยุดผลิตชั่วคราว 2-3 เดือนแล้ว เพราะยอดขายในยุโรปไม่ค่อยจะมีครับทำให้ Stellantis ต้องลุยตลาดรถ EV ในกลุ่มประเทศที่เป็นขาขึ้นแทนน่าจะดีกว่า ความน่าสนใจของ LEAPMOTOR เป็นสตาร์ทอัพที่อยู่เกือบจะ 10 ปีในจีน สร้างนวัตกรรมใหม่ ฉีกกรอบด้วยการแนะนำชิปปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นครั้งแรกของรถ EV ที่ชูว่าเป็นชิปสำหรับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และสามารถจดจำเรียนรู้ในระดับลึกซึ้ง หรือว่า Deep Learning ได้ พร้อมกันนี้ทางบริษัทยังสามารถพัฒนาชิ้นส่วนที่มีความซับซ้อนและต้นทุนสูงอย่างระบบขับเคลื่อน Electric Traction Motors CPU และไฟ LED ด้วยตนเองได้ ตัวบริษัทเริ่มเปิดตัวสินค้าจริงจังตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นไป โดยเริ่มจาก LEAPMOTOR S01 รถ EV Coupe สำหรับตลาดจีนในปี 2020 LEAPMOTOR ก็ร่วมมือกับ FAW เพื่อช่วยกันพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ในปีเดียวกันปี 2020 ก็เปิดตัว T03 City Car และ C11 SUV ขนาดใหญ่ 536 แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด 600 กิโลเมตร ต่อมา Stellantis เข้ามาถือหุ้น 20% เมื่อเดือนตุลาคม 2023 เพื่อช่วยจัดจำหน่ายและขยายการผลิต LEAPMOTOR ไปยังตลาดโลก โดยเปิดตัว LEAPMOTOR C10 ในยุโรป จับตาดูว่า C10 เนี่ยมาไทยด้วยเช่นกันครับ แน่นอนว่า LEAPMOTOR ที่จะเตรียมเข้ามาขายในไทยเนี่ยถูกควบคุมโดย LEAPMOTOR International ที่ Stellantis ร่วมถือหุ้นด้วย ไฮไลท์น่าสนใจของ LEAPMOTOR ก็คือพวกเขาเพิ่งเปิดตัว B10 ที่บอกว่าเป็น C segment SUV ครั้งแรกของแบรนด์ กะขนาดด้วยตาเปล่า ขนาดตัวถังน่าจะแทรกกลางระหว่าง BYD Atto 3 กับ Corolla Cross ซึ่งเป็นขนาดตัวถังที่คนไทยนิยมกันมาก ตัวนี้จะเป็นหัวหอกในการบุกตลาดโลกด้วยเช่นกัน โดยส่วนตัว LEAPMOTOR B10 น่าจะเป็นตัวใบเบิกทางให้แบรนด์นี้โลดแล่นในไทย ด้วยอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับตลาดเมืองไทย ตัวรถถูกสร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง LEAPMOTOR 3.5 Architecture ที่เคลมว่าเป็นการรวมตัวของระบบเทคโนโลยีช่วยขับเคลื่อนไฮเทคสารพัด ไม่ว่าจะเป็นระบบ digital cockpit ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะต่างๆ สำหรับตัวรถ B10 ก็จะเป็นการพัฒนาเพื่อผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่คำนึงถึง styling ตัวรถ สมรรถนะและก็เทคโนโลยี สเปคของ LEAPMOTOR B10 เท่าที่จะหาได้ในตอนนี้คือการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ความแรง 215 แรงม้า มอบระยะทางวิ่งสูงสุด 420 กิโลเมตร ข้อมูลสำคัญของ LEAPMOTOR B10 น้อยมากๆเลยในตอนนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเดบิวต์ครั้งแรก เราจึงได้เห็นได้แค่ดีไซน์ภายนอกเท่านั้น ซึ่งดีไซน์โดยรวมจะคล้ายกับ C10 มาย่อส่วน แนะนำให้จับตาว่า B10 จะขายไทยเท่าไหร่ เพราะรุ่นนี้มีการประกอบส่งพวงมาลัยขวาไปยุโรปด้วย ยังไงก็มาไทยครับ และรถที่เตรียมจะเข้าไทยแน่นอนก็คือ LEAPMOTOR C10 เวอร์ชัน EV ล้วน บอกไว้ก่อนเลยว่าตลาดเมืองจีนเนี่ยมีเวอร์ชัน EREV หรือว่ารถไฟฟ้าที่สามารถขยายระยะทางวิ่งได้ด้วยนะครับ มิน่าล่ะทำไม LEAPMOTOR ในจีนเนี่ยถึงพุ่งเอาพุ่งเอา เพราะว่าตัว EREV มียอดการซื้อที่ค่อนข้างสูงในตลาดจีนครับนะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยจะต้องเผื่อรถเนี่ยวิ่งทางไกลได้นานด้วยเหมือนกัน LEAPMOTOR C10 ตัวนี้แหละสร้างมาเพื่อตลาดโลกโดยเฉพาะ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 218 แรงม้าครับ วิ่งได้ไกลสุด 420 กิโลเมตร WLTP มาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานคร่าวๆดังนี้ กระจกหลังคา Panoramic Sunroof กระจก Privacy ถุงลมนิรภัย 7 ใบ โดยที่ใบที่ 7 คือถุงลมนิรภัยตรงกลางเบาะคู่หน้า เซ็นเซอร์รอบคัน 12 จุด ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยพวก ADAS ต่างๆ มีมาให้ครบเลยครับ มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่า มันติดตั้งแอร์อัตโนมัติ 2 โซน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมปรับอุ่นและระบายอากาศได้ กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ลำโพงไฮไฟ 12 ตำแหน่ง เบาะนั่งทำจากวัสดุที่ผ่านการรับรองโดย OEKO-TEX Standard 100 จากสวิตเซอร์แลนด์ ไม่มีสารหรือวัตถุที่ทำร้ายมนุษย์ได้แต่อย่างใด เอาเข้าตรงๆว่า LEAPMOTOR ขายในไทยเนี่ยไม่ผ่านโปรแกรม EV 3.5 หรือไม่มีส่วนลดหลังบ้านจากรัฐบาลเลยแต่อย่างใด เราจึงต้องจับตาดูว่าราคาจำหน่ายที่จะสามารถทำในไทยได้ เร้าใจมากแค่ไหนครับ จะสมหวังคนไทยหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง